กฎแห่งกรรม เรื่อง มีสติตัวตนหายไป การเกิดความสำคัญมั่นหมายว่า ฉันเป็นนั่นฉันเป็นนี่ฉันโกรธ ฉันเป็นผู้โกรธฉันทุกข์ฉันเป็นผู้ทุกข์มันก็จะไม่มี สติจึงเป็นอุปกรณ์สลายความสำคัญมั่นหมายในตัวตนที่สำคัญมาก นี่เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแนะนำท่านพาหิยะไว้ ในสมัยพุทธกาลนั้นท่านพาหิยะเป็นนักบวชนอกศาสนาที่หันมาศรัทธาในพระพุทธเจ้า อุตส่าห์เดินทางมาเป็นสัปดาห์เพื่อได้รับฟังธรรมะจากพระพุทธองค์ และได้พบพระพุทธองค์ขณะที่ทรงกำลังบิณฑบาต จึงทูลอ้อนวอนขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมะตอนนั้นเลย ทีแรกพระพุทธองค์ปฏิเสธ เพราะทรงกำลังบิณฑบาตอยู่ แต่สาเหตุสำคัญเป็นเพราะพระพุทธองค์ทรงทราบว่าท่านพาหิยะนั้นยังไม่พร้อมที่จะฟังธรรมะ เพราะเดินทางมาทั้งคืนและมีความกระตือรือร้นอยากฟังธรรมะมาก เรียกว่ามีไฟแรง มีความมุ่งมั่นมาก สภาพจิตแบบนี้ไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับธรรมะได้ พระพุทธองค์จึงทรงปฏิเสธที่จะแสดงธรรมะ แต่ท่านพาหิยะ ก็ยืนยันขอฟังธรรมะจากพระพุทธองค์ หลังจากที่ทรงปฏิเสธถึงสองครั้ง ในที่สุดพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมะ เนื่องจากทรงเห็นว่าท่านพาหิยะมีใจสงบนิ่งแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับท่านพาหิยะสั้นๆว่า เมื่อเห็นสักว่าเห็น ได้ยินสักว่าได้ยิน เมื่อทราบก็สักว่าทราบ เมื่อรู้อารมณ์ก็สักว่ารู้อารมณ์ เมื่อนั้นเธอย่อมไม่มี เมื่อใดเธอไม่มี เมื่อนั้นเธอย่อมไม่มีทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ไม่มีในระหว่างโลกทั้งสอง นี่แหละคือที่สุดแห่งทุกข์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเท่านี้ ท่านพาหิยะก็บรรลุธรรมะเป็นพระอรหันต์ทันที ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ตรัสรู้เร็ว แต่ก็เสียชีวิตเร็วเหมือนกัน คือพอกราบทูลลาพระพุทธเจ้า เพื่อไปหาเครื่องบรรพชาอยู่นั้น ก็โดนวัวขวิดจนเสียชีวิตกลางทาง ก่อนจะทันได้บวช ประเด็นสำคัญอยู่ที่คำสอนของพระพุทธองค์ที่แสดงแก่ท่านพาหิยะข้อความที่ว่า เห็นก็สักว่าเห็น ได้ยินก็สักว่าได้ยิน ก็คือสตินั่นเอง เมื่อมีสติ เมื่อนั้น ตัวเธอจะไม่มี ตัวเธอในที่นี้ก็คือความสำคัญมั่นหมาย ว่าตัวกูของกูนี่เอง พูดอีกอย่างก็คือ เมื่อมีสติตัวตนก็จะหายไป สติจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะช่วยให้ละวางความยึดมั่นสำคัญหมาย และทำให้หมดความทุกข์ เพราะว่าความทุกข์โดยเฉพาะความทุกข์ใจ ล้วนเกิดจากความสำคัญยึดมั่นในเรื่องตัวกูของกูนั่นเอง เมื่อมีตัวกูก็เกิดของกูก็มา เมื่อเกิดของกูก็เกิดการยึดมั่นให้มันเที่ยงคงทน และไม่ได้ยึดเอาสิ่งดีๆเท่านั้น สิ่งที่ไม่ดีก็ยังยึด สิ่งดีนี้ใครๆก็รู้ว่ามันน่ายึด แต่สิ่งที่ไม่ดีทำไมถึงยังไปยึดติดมันได้ ก็เพราะความหลงนั่นเอง เช่น ไปยึดเอาความโกรธมาครองที่ใจ ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง แถมยังยึดว่าเป็นของเราเสียอีกด้วย เวลาที่มีความโกรธขึ้นมา เวลาเจ็บป่วยเกิดขึ้น ก็ชอบยึดว่า ความโกรธเป็นของเรา ความเจ็บป่วยเป็นของเรา แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นของเรา เราไปปรุงแต่งขึ้นมาว่าเป็นของเรา แม้กระทั่งศัตรู เราก็ยังไปยึดว่าเป็นของเราใช่ไหม เจอใครก็บอกว่าหมอนี่เป็นศัตรูของฉัน ศัตรูเป็นสิ่งที่น่ายึดว่าเป็นของเราหรือไม่น่ายึดใช่ไหม แต่ทำไมจึงไปยึดว่าเป็นของเรา ความโกรธก็ไม่น่ายึดนะ ความเจ็บความป่วยก็ไม่น่ายึดเช่นกัน แต่พอเผลอสติเมื่อไร ก็ไปยึดเอาว่าเป็นของเรา ความเครียดก็เช่นเดียวกัน ความเศร้าก็เช่นเดียวกัน ทำไมจึงชอบยึดว่าเป็นของเรา ทำไมจึงไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางมัน ก็เพราะไม่มีสตินั่นเอง ที่จริงมีอวิชชาเป็นพื้นอยู่แล้ว แต่พอไม่มีสติก็เลยทำให้หลงยึด แม้กระทั่งสิ่งที่ไม่น่ายึด ทีนี้ถ้าเรามีสติล่ะ สติก็จะพาเราไปให้ไกลจากความทุกข์และเข้าใกล้พระนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ผู้ใดเมื่อเห็นรูปแล้วมีสติไม่กำหนัดในรูป ทั้งไม่ยึดติดในรูปนั้น เมื่อเขาเห็นรูปแล้วเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์ย่อมสิ้นไป ไม่ถูกสั่งสมไว้ฉันใด เขาก็เป็นผู้มีสติเที่ยวไปฉันนั้น เมื่อเขาไม่สั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้ บัณฑิตกล่าวว่าเขาอยู่ใกล้พระนิพพาน ที่จริงไม่ใช่ใกล้พระนิพพานแต่เพียงอย่างเดียว ยังใกล้พระพุทธเจ้าอีกด้วย แต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าที่เป็นอดีตเจ้าชายสิทธัตถะที่เคยอยู่ในประเทศอินเดียนะ แต่ในที่นี้ท่านหมายถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แม้ภิกษุจะอยู่ห่างไกลเราถึง100 โยชน์ แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ปราศจากความโลภเป็นผู้ไม่กำหนัดในกาม ไม่มีจิตพยาบาทไม่มีจิตคิดร้ายใคร เป็นผู้มีสติตั้งมั่นมีความรู้สึกตัวสำรวมในอินทรีย์ ผู้นั้นก็ถือว่าได้อยู่ใกล้เราตถาคต เพราะผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นก็เห็นเราตถาคต การมีสติก็ดี รู้สึกตัวก็ดีสำรวมอินทรีย์ก็ดี ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเดียวกัน เพราะถ้าเรามีสติแล้วความรู้สึกตัวก็จะตามมา ความสำรวมในอินทรีย์หรืออินทรีย์สังวรนั้นก็คือการรักษาใจให้เป็นปกติ ไม่ยินดียินร้ายเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง อันนี้ก็คือสติ ถ้ามีสติมีอินทรีย์สังวร ก็จะทำให้เข้าใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นเวลามีสติให้รู้ว่า เราได้ธรรมะที่เป็นเครื่องรักษาใจที่มีค่ามาก ทั้งช่วยให้เข้าใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย และช่วยเข้าใกล้พระนิพพาน เพราะว่าตัวตนหรือความสำคัญมั่นหมายว่าตัวกูของกูจะไม่มีที่ตั้ง ดังนั้น จึงไม่มีผู้ทุกข์มีแต่ความทุกข์เท่านั้น ไม่มีใครเป็นเจ้าของ จึงจำเป็นมากที่เราจะต้องมีสติรู้ในกายและใจอยู่เสมอ รู้อาการที่เกิดขึ้นกับกายและใจ คือรู้ทุกข์ที่เกิดกับขันธ์ห้าหรือมีสติ เห็นทุกข์ที่เกิดกับขันธ์ห้า สิ่งนี้จะช่วยพาเราเข้าใกล้นิโรธเป็นลำดับ เพราะว่าการเห็นนั้น เป็นองค์มรรคในตัว ถ้าเราเห็นแล้วการที่จะสาวไปถึงต้นตอของทุกข์คือความยึดมั่นสำคัญหมายความว่าเป็นตัวกูของกูจนสามารถละวางได้ก็ย่อมเป็นไปได้ เห็นได้ว่า อริยสัจสี่ประการเริ่มต้นและจบที่การเห็นทุกข์ เริ่มจากการรู้ตัวในเวลาเกิดทุกข์ และเห็นว่าทุกข์เกิดขึ้นกับขันธ์ห้าเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ไม่ใช่เราทุกข์จนเห็นไปถึงว่าทุกข์เกิดขึ้น เพราะไปยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกู นั่นคือ รู้ไปถึงสมุทัย แล้วเมื่อมีสติ ที่เกื้อหนุนให้เกิดปัญญาจนกระทั่งได้เห็นความจริงข้อนี้ ก็จะสามารถละสมุทัยได้ และเมื่อละสมุทัยหรือละความยึดติดถือมั่นในตัวตนได้แล้ว ความทุกข์ก็ไม่มีที่ตั้ง ก็จะเข้าถึงนิโรธคือความดับทุกข์หรือพระนิพพานได้ในที่สุดนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ